สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะเราจะมาตำบักหุ่งกันค่ะ นี่ตำซั่วเด้อจ้ะ ใส่เส้นขนมจีนนะจ๊ะ นี่ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นด้วย พริกค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ นี่แซ่บๆ กระเทียมจ้ะ โขลก ผงนัวใส่ลงไปเลย สองช้อน ต่อด้วยมะเขือเทศจ้า โอ้ย ใส่ลงไปจากสองหน่วย มะเขือลูกใหญ่มากค่ะ แม่ปลูกเองเด้อ อืม ใส่ไปโลดปลอดสาร ลูกใหญ่ ต่อด้วยปลาแดก อืม ใส่ลงไปโลดจ้า ไว้ ใส่หลาย แซ่บหลาย มะนาว สักสองชิ้นก่อนเนาะ เออ ที่มือ ปูเค็มตัวเดียวก็พอนะคะ <laughs> น้ำเชื่อม นิดนึง โคเล ไงจ๊ะ สีสัน หืม ขอชิมก่อนนะ อืม อร่อยมาก ใส่เส้นมะละกอลงไป ถั่วงอก แล้วก็หน่อไม้นะจ๊ะ หอย หอย หอยอันนี้ก็หาเอง ต้มเองนะจ๊ะ พ่อไปหามาเด้อ ต่อด้วยนี่ ขนมจีนใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปโลด ปาดลงกวดแม่สู อร่อยแล้วอะ คลุกเอา ตำข้าวปุ้น ตำให้ได้อะ ให้ดู เป็นไง นะจ๊ะ ให้มันเข้ากันหน่อย พอละ โอ้ยแซ่บสุดๆเทลงถาดเลย อืม โอ้ยหมูกระเด็น เรียบร้อยแล้วค่ะตำซั่วตำมั่วนะจ๊ะแซ่บๆเลยค่ะมาจากกินด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าเด็ด